ส่วนใหญ่อะคนที่อิจฉากันใส่ร้ายกัน หรือโดนวิจารณ์จับผิดอะไรก็ตาม มันเกิดจากคนใกล้ตัวทั้งนั้น ไม่มีคนไกลตัวหรอก ส่วนใหญ่คนไกลตัวมากๆเนี่ยก็มักจะถูกชื่นชม แต่พอใกล้ตัวเข้ามาหน่อยเนี่ยมักจะอิจฉา มันไม่อยากที่จะให้ได้ดีไปเกินกว่ากัน ยิ่งถ้าแบบจนๆมาเลยนะ ไม่อยากให้รวย มึงเคยจนอะจะรวยทำไมรวยได้ยังไง ไม่เชื่อหรอก สงสัยอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่อยากให้รวยกว่ากัน มันไม่อยากให้นำหน้ากัน วันที่คุณโดนใส่ร้าย นั่นคือคุณเก่งพอ เก่งจนเขากลัวที่จะสู้คุณไม่ได้ วันที่คุณโดนอิจฉา แปลว่าคุณโดดเด่นจนคนอื่นต้องหันมามอง วันที่คุณโดนวิจารณ์ นั่นยืนยันมันเป็นเครื่องยืนยันว่าคุณมีความสามารถจนเขาอยากจับผิด และเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มแข็งแกร่งขึ้น บางคนอาจพยายามทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แต่การเดินคนเดียวมันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอนะ ตรงกันข้ามเลย มันเป็นสัญญาณว่าคุณพร้อมที่จะก้าวต่อ แม้ไม่มีใครเคียงข้างจำไว้ว่าคนที่เดินคนเดียวคือคนที่แกร่งจริง ดังนั้นจงเจิดจรัสต่อไป ส่วนใหญ่อะคนที่อิจฉากันใส่ร้ายกัน หรือโดนวิจารณ์จับผิดอะไรก็ตาม มันเกิดจากคนใกล้ตัวทั้งนั้น ไม่มีคนไกลตัวหรอก ส่วนใหญ่คนไกลตัวมากๆเนี่ยก็มักจะถูกชื่นชม แต่พอใกล้ตัวเข้ามาหน่อยเนี่ยมักจะอิจฉา มันไม่อยากที่จะให้ได้ดีไปเกินกว่ากัน ยิ่งถ้าแบบจนๆมาเลยนะ ไม่อยากให้รวย มึงเคยจนอะจะรวยทำไมรวยได้ยังไง ไม่เชื่อหรอก สงสัยอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่อยากให้รวยกว่ากัน มันไม่อยากให้นำหน้ากัน วันที่คุณโดนใส่ร้าย นั่นคือคุณเก่งพอ เก่งจนเขากลัวที่จะสู้คุณไม่ได้ วันที่คุณโดนอิจฉา แปลว่าคุณโดดเด่นจนคนอื่นต้องหันมามอง วันที่คุณโดนวิจารณ์ นั่นยืนยันมันเป็นเครื่องยืนยันว่าคุณมีความสามารถจนเขาอยากจับผิด และเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มแข็งแกร่งขึ้น บางคนอาจพยายามทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แต่การเดินคนเดียวมันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอนะ ตรงกันข้ามเลย มันเป็นสัญญาณว่าคุณพร้อมที่จะก้าวต่อ แม้ไม่มีใครเคียงข้างจำไว้ว่าคนที่เดินคนเดียวคือคนที่แกร่งจริง ดังนั้นจงเจิดจรัสต่อไป